สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ SGR นะฮะตอนนี้นะ SGR นะครับผมจำไว้ให้ดีๆนะและตอนนี้เราอยู่กับคุณฟุกนะครับผม
โอ้ย โอ้
สตัน เฮ้ย
อุ้ย
สตัน ออตตาโอ้ย ต่อยกูด้วย
วันแกต้องสู้ตาโอ้
นะครับ
เก็บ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 อร่อยจุงเบย โอ้เด็กเป็นอร่อย
เราจะมาเล่นอะไรเนี่ยมาครับนะ เล่นแบบนั้นอะ
เฮ้ยตัวเบอร์ที่ขอ
นะ
แกะ อาโวท้าย
ขอนไม้นี่ใช้ไม่ได้นะครับผม ให้เป็นหนึ่งนะ ผมลืมว่าเป็น OP อยู่ เป็น OP อะนะ P เอ๊ะ ขายวะเนี่ย โอเคไม่มี OP ละ
เฮ้ย
นะครับผมไป เฮ้ยได้ยินเสียงมามุมะคนแดกมาม่าเสียงคนซดมาม่า อร่อย มันก็ใช้ได้อะนะ คุณอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยสุดๆ แหม แก่แล้วยังต้องมาทำงานอีกนะ ตัดไม้ดีกว่า
โอ้ย
อู้เย่เบช
โอ้ตับแก่อุ้ยไป ใส่หน้ากากก็เท่เลย มีป่าจูด้วย
นี่เราใช้ plugin เนาะนะ plugin เซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้คุณมีสิ่งของอะไรที่จำเป็นต้อง อะไรวะทิ้งก็เอาไว้บนพื้นอย่างนั้นแหละ นะ มันจะหายไปภายใน92วิ
เดี๋ยวก่อนอ๋อเอาดีทิ้งไปไม่เป็นไรดีกว่ามันเป็นสำคัญอยู่ ไว้สร้างบ้าน
ทิ้งไป ทิ้งไป
บ้านพอเพียงเฮ้ยเจอแอปเปิ้ลดก
เฮ้ยใจเปิ้ลใจเปิ้ล
เอาเฮ้ยแอปเปิ้ลไปเข้าตัว รอไอ้ขอแรกโอ้ย ขอสุดยอดเฮ้ยโอ้โหอร่อยมาแล้วเจอ
เจอเปิ้ลแล้วแล้วก็กินแล้ว
เฮ้ยวัวของกินเลยยี่
ไม้
อร่อยจังเลยกินด้วยหัวเนี่ยเออ
เขาบ้าไปแล้วเนื่องจากเขาอายุเยอะนะถ้าจะมีเยอะด้วยนะเนี่ย อายุขึ้นเฉยเลยนะแก่ไปแล้วนะเขาบ้าไปแล้วนะครับผม
ไม่ได้แก ไม่จริงไม่ได้แกเลยสกีแต่แก
เฮ้ย จริงเขาแก่แดดจะตาย
โอ้ยเจอเฮ้ยเจอต้นไม้
ยอมรับซะเถอะจะฟุก ตัวเองแก่จะตาย
เจอต้นไม้ ต้นไม้
มันคืออะไรเหรอไอ้ผลไม้
พูดจริงเจอบันดอนไม้
มันคืออะไร
อาบานอนไม้
มันคือ
อาบานอนไม้ไปดูนี่ดิ
โอริโอไม้ อยากกินโอริโอ
ทูไม่ใช่โอเร็วไปนี่ดูดิ
เฮ้ยโอริโอเฮ้ยเฮ้ยไปเด็กโอริโอ
เนี่ยอยู่ใต้เนี่ย
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน
มันอยู่ใต้เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยชิปโป
เฮ้ยแร่เอ้ย creeper เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ฟาเตอร์โอ้ยเชี่ยโอ้
มันไงมาแล้วมันต้นไม้น่ะวิ่งโอ้โหโอ้โหไปมุมไม่เอาด้วย
ไปละ
ขอให้มีชุดก่อนนึกค่อยว่ากัน กับเรื่องเนี้ย โอ้ย
แล้วโกนเนี่ย
เล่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 
อุ้ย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 อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาไอเบะไอเบะไอเบะยักษ์ไอเบะม่วงไอเบะเหี้ยออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับกูเลยกูขอโทษ
โอ้ย แกมากกว่าเบะนะตอนเนี้ย
เฮ้ยกูขอโทษไปแล้วกูผิดไปแล้วปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปปล่อยกูไป
มันจะเบะ
โอ้นี่กูปิดซะแน่นหนาเลย เชี่ย
แล้วกูก็สบายกับการกดกูแล้วบ้างเนี่ย โอ้ยร้อย
เฮ้ยแร่เอามาเอาแร่มาเอาที่ขุดมา
ข่มขืนเขานี่หว่า
เนี่ยเราจะทำการขุดแร่นะครับผม ไอ้เหี้ยนี่มันรู้เรื่องมาครับเยอะผมไม่รู้เลยนะครับผม แหมอุตส่าห์กลับมาเล่นนะเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนาน เป็นปีเป็นชาติไอ้เหี้ยมืดแล้ว ไอ้เหี้ย เออครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับไฟเงินครับไฟเขาไฟอ่ะ เออนี่ เฮ้ยไปที่สัญลักษณ์ SGR รุ่งเรืองไปเร็วรุ่งเรืองมากเลยเนี่ยมืดเต๋อเลยสัตว์ SGR รุ่งเรืองรุ่งเรืองมากเลย
หลอกผู้บ่า หลอกระวังหลอก
นี่สว่าง
เดี๋ยวค่อยเรือไปได้บ่ายเนาะ
เดี๋
คนเรือ
ยวก่อนทางนี้ซอมบี้มันเข้าได้เราต้องปิดไม่ให้ซอมบี้เข้าได้นี่คือบ้านของเรานะฮะเป็นสัญลักษณ์ S S G R อันรุ่งเรืองนะครับผม
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ฮะ ตามทุ่ม ไอ้พวกเคยมาเล่นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้คนถ่ายมากันไปละไปนอนละ ไปนอนแล้วเนอะ
กูระคิด โอเคฮะ กูก็ไกลเหมือนกันนะ